สวัสดีครับ มลคนป่าผมวันนี้ก็มาอีกแล้วครับ <laughs> หมายเดิมครับ ก็ตามเหยื่อเป็นมือที่สองเนาะ นี่ครับผม ไม้แหลกสามขั้น นิ่งๆอยู่ครับ เงียบ สิเป็นยังไงมาลุ้นมาติดตามกันครับมื้อนี้ โอเคครับผม จะได้จักแต้มบ่คือเงียบเลย ครับ หมายเดิม ข่ายก็เก็บแล้วครับ บ่มีข่ายอ้อมป่าไว้ให้มันเลยเงียบคือไดบ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้สิเป็นจั่งใด โอเคครับ นี่ครับ ขั้นที่ขั้นกลางนี่ครับ มีอาการ คือหายไปแล้วมันจึกๆอยู่เด้ โอ้ยังวะ วัดเบิ่งรถ อืออืออยู่ อยู่ครับอยู่ <laughs> แต้มแรกแต้มแรก โดนแล้วเนาะ แต้มแรกมาแล้วอู้ตะเพียนตะเพียน ตะเพียน ยกได้บ่เนาะ จึดจึดจึดเอาโอเคก็ดี จึดอู้อู้อู้ แต้มแรกก็ตะเพียนใหญ่เลย ปัดโธ่ หลุดพอดี <laughs> เอาเอา บ่หยุดอุ้ยอุ้ย แต้มแรกตะเพียนใหญ่ นี่ครับ ใส่ฝ่ามือ แข็ง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นี่ครับผม ปู่ย่าเอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินเนาะ ก็ขอให้มันๆแล้วก็ได้แบ่งปัน ได้พี่น้องกินเนาะครับเนาะ โอเคครับผม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ คันเดิมครับคันเดิม โอ้โอ้โอ้ขึ้นหนักแต่ คล้องกันเหรอ โอ้ย อย่ามันมันหนักเลยไหม อู้อู้ ปลายังน้อ บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้วครับ ใช่ล่ะ โอ้ บึนเลย หลากเอียกเลยวะ พันไปหมดแล้ว พันไปหมดแล้วโอ้ย โอ้โหสบายครับ สบาย พันไปหมดอรรถ อันนี้รอดป่ะนี่ โอ้ย เจ้าล่ะ เดี๋ยวก็พันไปหมดดอกมันนี่ โอ้ย เรียบร้อยครับ สามครับ โอ้ย แห้งดี โอ้ย แค่อยู่เบ็ดตัวเดียวครับ เฮ้ย คือนั่นย่อมเด้ มันพันกันครับมันเลย control ยาก โอ้ย เอาเอาเอา ใส่ได้เดี๋ยวนี้ มันก็แห้งดีเด้ มื้อนี้เอาแค่อยู่ครับเอาเบ็ดใหญ่ลงหมดเลย อ้าปากแล้ว ไซโล จุบนี่ นี่ <laughs> เดี๋ยว พันกันกี่คันสามคัน <laughs> โอ้ยเซ็งเลย นี่ครับผมสวายเนาะ โอ้ยไม่ได้กินไก่เลยนี่ ผมตีใกล้ๆครับประมาณ สิบห้าหรือยี่สิบเมตรถอยเนาะ เดี๋ยวผมแบบ <laughs> สวายว่ะ เออเด้อ โอ้โห ตัวใหญ่ก็มือแรกอยู่ครับ ป่าห่างๆครับกินห่างๆ แต่สวายมาก <laughs> เขาโอเคครับ เก็บปลาก่อน มีอาการครับนี่นี่ ยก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 เบาๆครับเบาๆครับ เบาๆเนาะ อยู่วะ สับสวนเลยนะนี่ ยกค่อยๆไหม กินควายโพด เบ็ดตัวใหญ่ครับซับแห้งได้ โอ้มีสูเว้ย มีเถียงมีเถียง นี่ กระมังครับใสสวยๆ อันนี้ครับ นี่นั่นนั่นโยกโยกดึงดึง อือหือ โอ้โหสู้ครับ เดี๋ยว กระมังใหญ่หรือเปล่า <laughs> สู้ดีแห้ง พูดนะพูดนะ กระมัง ใหญ่ <laughs> นี่ ใส่ฝ่ามือครับ นี่ครับ <laughs> ใส่ฝ่ามือ ใส่สวยๆครับ โอเค ปลายังวะ โอ้ยตัวใหญ่ ขอมินครับขอนิดเดียว โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อะ นี่ครับผม ใสดีครับ ฝ่ามือโอ้ กอลึกอยู่ตัวนี้นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนขั้นแรกครับขั้นแรกครับมีอาการ เอานั่น โอ้ยกินเบาเด้นั่นนั่น ส่งกินเบาๆครับ กินเบามาก โอเคครับเดี๋ยวเช็ค มีตัวอะไรไหม มีตัวครับมีตัว กระมัง นี่กระมังครับ ใส่สวยๆทั้งนั้น โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อน ผม ตอนนี้ก็บ่ายสองสิบสี่นาทีครับผม ปลาก็กินห่างๆครับ กินห่างๆแต่ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับมื้อนี้แล้วแรงละ หน้าเพิ่นก็ ลงมาใส่ด่างแล้วครับ <laughs> เห็นบ่ครับ <laughs> ลงมาใส่ด่างละ ปลาก็หายแล้ว <laughs> โอเคครับบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ว่าช่วงบ่ายมันบ่ค่อยกินอยู่แล้ว ช่วงบ่ายปลาบ่ค่อยกินเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วที่มา ที่มาเบิ่งนะ มาลองตกเบิ่งนะ ช่วงบ่ายปลานี่กินห่างครับ จะกินดีตอนเช้า ช่วงบ่ายสองมานี่สิเงียบ เริ่มแต่บ่ายโมงครึ่งแล้วไป เงียบมากเลย โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามกันว่าสิเป็นจั่งใดอีก สิมีแต้มเพิ่มเติมบ่เนาะ โอเคครับ คันนี้ครับ มีอาการครับ ดึดดึดนั่นนั่นนั่น ดึดดึด มันคือเบาเด้อ เอาหันก็สูอยู่ นี่ มาสู่เราฟังนี่ละ โอ้โห ครับ <laughs> ตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยว โอเคครับกำลังใส่สวยๆเยอะไปก่อนครับ ตอนนี้ครับบ่ายสามโมงครึ่งแล้วครับ ก็กำลังจะเก็บเบ็ดครับผมก็ มื้อนี้ปลากินห่างมากเลยครับ ครับผม มันเป็นน้ำเหยื่อคือใดบ่ เหยื่อ สูตรเก่าแหละแต่กินกินคนละกินครับ มันมีขนมปังเชื้อราหน้าเทิง โอเคครับผม เดี๋ยวก็จะเก็บของแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ มาเบิ่งผลงานกันครับผม เก็บของ เราก็เก็บของเรียบร้อยครับผม เกือบสี่โมงแล้วครับ บรรยากาศ รอบๆไม้ครับ มืดครับฝนตกดินพร้อม มาเบิ่งผลงานมื้อนี้กัน มันสิเป็นจังได้ นะครับ มื้อนี้ปลากินห่างครับ ห่างมากๆเลย ดีนะตอนลงที่แรกแล้ว นี่ครับผมได้ปลาหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว เนาะ นี่ครับผม จะเป็นตะเพียนสวายครับ เมื่อนี้เฮา ตัวใหญ่กว่ามือแรกอยู่ โอเคครับผมก็ได้ย่างแรงอยู่ครับผมก่อนไปเฮ็ดงานก็ได้ย่างอยู่ครับโอเคครับผม มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อ